Hello student, welcome to English class with ครูอัน สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษของนักเรียนขึ้นมาได้เลยนะคะ เราจะเรียนกันใน Unit four Having Fun with Activities วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด และหน้าที่ แปดสิบแปด ค่ะ โดยจะเรียนเกี่ยวกับการเติม s และ es หลังคำกริยาค่ะ และการใช้ do does ที่ประโยคบอกเล่าคำถามและประโยคปฏิเสธค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะสำหรับเรื่องแรกที่ครูจะสอนนะคะ ก็คือการเติม s และ es ที่คำกริยาค่ะ เรามาดูนะคะว่ามีหลักการเติมอย่างไรบ้าง มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคำกริยาปกตินะคะ หรือกริยาทั่วไปนะคะ เราสามารถเติม s ที่คำกริยาได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า love นะคะ ที่แปลว่ารัก คำนี้นะคะ เป็นกริยาทั่วไปเราสามารถเติม s ได้เลยค่ะ คำที่สองนะคะคำว่า talk ที่แปลว่าพูดหรือคุยค่ะ ข้อนี้เราก็เติม s ที่คำกริยาได้เลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ eat นะคะ ที่แปลว่ากินค่ะ เราสามารถเติม s ที่คำกริยาได้เลยค่ะ คำสุดท้ายนะคะ sleep ก็คือง่วงนอนนะคะ เป็นกริยาทั่วไปให้เราเติม s หลังคำกริยาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะคือกฎข้อที่สองค่ะ กฎข้อที่สองบอกว่า กริยาที่ลงท้ายด้วย s sh ch x z และ o ให้เราเติม es ที่หลังคำกริยาค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ คำแรกอ่านว่า pass ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำนี้ลงท้ายด้วยอะไรคะ คำนี้ลงท้ายด้วย s นะคะ pass มีความหมายว่าผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลงท้ายด้วย s แบบนี้เราต้องเติมอะไรคะ เติม es นะคะ คำศัพท์คำที่สองค่ะคำว่า kiss ค่ะ ที่แปลว่าจูบค่ะ ลงท้ายด้วย s เหมือนเดิมค่ะ ให้เราเติมอะไรคะ เติม es นะคะ คำที่สามค่ะ finish นะคะ แปลว่าเสร็จสิ้นนะคะ ลงท้ายด้วย sh นะคะ ให้เราเติม es ได้เลยค่ะ คำที่สี่นะคะคำว่า teach นะคะ ที่แปลว่าสอนนะคะ คำนี้ลงท้ายด้วย ch นะคะ เราทำการเติม es ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกฎข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะคำว่า study คำนี้แปลว่าเรียนนะคะ คำนี้นะคะลงท้ายด้วย y ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าลงท้ายด้วย y นะคะ นักเรียนต้องใช้การสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะคะ ลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y ต้องเป็นพยัญชนะด้วยนะคะ เราถึงจะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ได้นะคะ อย่างข้อนี้ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y ก็คือตัว d นะคะ เป็นตัวพยัญชนะนะคะ เราก็เปลี่ยน y เป็น i ค่ะ แล้วก็เติม es ค่ะ คำที่สองค่ะ คำว่า worry ค่ะ ที่แปลว่ากังวลนะคะ คำนี้ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y เป็นตัว r ค่ะ ก็คือตัวพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำการเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es ค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า try ค่ะ ที่แปลว่าพยายามนะคะ คำนี้ก็ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y เป็นตัว r นะคะ ก็คือพยัญชนะค่ะ เราทำการเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ คำสุดท้ายค่ะ คำว่า marry นะคะ ที่แปลว่าแต่งงาน ลงท้ายด้วย y ค่ะ สังเกตหน้า y ด้วยนะคะ หน้า y เป็นตัว r ค่ะ ก็คือตัวพยัญชนะนะคะ เราก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ ไปดูกฎข้อต่อไปกันเลยค่ะ กฎข้อที่สี่นะคะ มันเป็นข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นของการเติม s และก็ es นะคะ บอกว่าถ้าตัวสุดท้ายเป็น y และหน้า y เป็นสระนะคะ สระคืออะไรบ้างคะ a e i o u นะคะ เราสามารถเติม s ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน y ให้เป็น i แล้วเติม es นะคะ เป็นกฎที่สืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้นะคะ ข้อเมื่อกี้ถ้าลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ เราจะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ส่วนอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ ถ้าลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y เป็นสระนะคะ ให้เราเติม s ได้เลย คำแรกนะคะคำว่า lay ค่ะ ที่แปลว่าปล่อยนะคะ ลงท้ายด้วยอะไรคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y ก็คือตัว a นะคะ a จัดอยู่ในหมวดของสระนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ให้เราเติม s ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า say ค่ะ ที่แปลว่าพูดนะคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ สังเกตหน้า y ด้วยนะคะ เป็น a ค่ะ a คือสระนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เราเติม s ได้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ obey นะคะ เชื่อฟังนะคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y เป็นตัว e นะคะ e จัดอยู่ในหมวดของสระนะคะ ให้เราเติม s ได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะว่า stay นะคะ ที่แปลว่าพักนะคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ ดูหน้า y ด้วยนะคะ หน้า y เป็น a ค่ะ a จัดอยู่ในหมวดของสระค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เราเติม s ได้เลยค่ะ กฎหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ข้อนะคะ ถ้ารวมข้อยกเว้นข้อนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะเติม s และ es ที่คำกริยาในกรณีใดได้บ้างค่ะ เราจะแบ่งโครงสร้างออกเป็น สอง อย่างนะคะ ก็คือโครงสร้างที่มีประธานเป็นเอกพจน์และประธานพหูพจน์ค่ะ ประธานเอกพจน์นะคะ เราจะใช้คู่กับกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ และก็เติม s หรือ es ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น she goes to the park ประธานเอกพจน์ก็คือ she นะคะ เอกพจน์หมายถึงคนคนเดียวนะคะ เช่น he she it นะคะ ส่วนคำกริยานะคะ ก็คือคำว่า go นะคะ จำได้ไหมคะ คำว่า go ลงท้ายด้วย o นะคะ เราเลยต้องเติม es นะคะ She goes to the park ก็แปลว่า หล่อนไปสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ โครงสร้างต่อไปนะคะ เป็นโครงสร้างของประธานพหูพจน์ค่ะ เราจะใช้ประธานพหูพจน์นะคะ บวกกับกริยาช่องหนึ่งนะคะ ก็คือไม่มีการเติม s หรือ es นะคะ ประธานพหูพจน์หมายถึงอะไรคะ I you we they นะคะ หรือประธานที่มีมากกว่า หนึ่ง คนนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ They eat banana ประธานก็คือ they นะคะ พวกเขา กริยาก็คือคำว่า eat นะคะ banana เป็นส่วนขยายของประโยคนะคะ บอกว่าพวกเขากินกล้วย นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาของเราจะต้องเติม s แล้วก็ es ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ เราจะใช้กริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือไม่เติม s หรือ es นะคะ เราลองมาดูโครงสร้างประโยคของ present simple tense นะคะ subject บวก verb หนึ่ง บวกกับกริยาที่เติม s หรือ es นักเรียนจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ subject ก็คือประธานนะคะ ประธานที่เป็นพหูพจน์คืออะไรคะ I you we they นะคะ จะใช้กริยาช่องหนึ่งเลยนะคะ เช่นคำว่า eat กับคำว่า go นะคะ ต่อไปถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือ he she it กริยาของเราสังเกตไหมคะ จะมีการเติม s และก็ es ค่ะ เป็นไปตามกฎที่เราได้เรียนไปนั่นเองค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบแปด นะคะ ให้นักเรียนเติมประโยคให้สมบูรณ์ และใช้คำที่กำหนดให้ในวงเล็บ เขียนลงในช่องว่าง โดยใช้ present simple tense ให้ถูกต้อง ก็คือเรื่องที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นั่นเองค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ นักเรียนจะต้องนำคำกริยาที่อยู่ในวงเล็บนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งก็คือคำว่า teach นะคะ ที่แปลว่าสอนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำ นักเรียนจะต้องมาดูค่ะ ว่ารูปประโยคที่เขาพูดถึงเนี่ย เขาให้ประธานอยู่ในรูปเอกพจน์หรือพหูพจน์ จำได้ใช่ไหมคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาจะต้องมีการเติม s และก็ es แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ กริยาจะไม่มีการเติม s หรือ es นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ บอกว่า Mister John is a teacher บอกว่านายจอห์นนะคะ เป็นครู He dot dot English เขาจุดๆภาษาอังกฤษ คำกริยาคือคำว่า teach นะคะ ที่แปลว่าสอน ให้นักเรียนพิจารณาที่ประธานค่ะ ประธานของข้อนี้ก็คือคำว่า he นะคะ He จัดอยู่ในหมวดของเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ He จัดอยู่ในหมวดของเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นกิริยาจะต้องมีการเติม s หรือ es นักเรียนจะต้องเติมให้เป็นไปตามกฎนะคะ เราก็มาดูที่คำกริยาค่ะ กริยาคือคำว่า teach นะคะ ที่แปลว่าสอน เห็นอะไรไหมคะคำนี้ คำนี้มันลงท้ายด้วย ch ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย ch แบบนี้เราต้องทำอย่างไรคะ เราก็ต้องเติม es นะคะ เป็นไปตามกฎนะคะ จะได้ประโยคแบบนี้นะคะ ที่ถูกต้องและสมบูรณ์ ก็จะบอกว่า Mister John is a teacher. He teaches English. นายจอห์นเป็นครู เขาสอนวิชาภาษาอังกฤษ จบแล้วนะคะสำหรับข้อที่หนึ่ง มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่า Paul father dot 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 at the hospital. ประธานคือใครคะ ประธานก็คือ Paul father แปลว่าพ่อของ Paul นะคะ จุดๆๆที่โรงพยาบาล กิริยาคือคำว่า work นะคะ ที่แปลว่าทำงาน นักเรียนพิจารณาคำที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ว่าเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ มาดูข้อที่สามค่ะ บอกว่า my friend dot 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 in Japan หาประธานก่อนเลยนะคะ อันดับแรก ประธานก็คือ my friend เพื่อนของฉัน แยกให้ออกนะคะว่าเป็นเอกหรือพหู เอกพจน์คือมีหนึ่งคน พหูพจน์ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่นะคะ บอกว่า Nick and Bob dot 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 football every day after school ประธานข้อนี้ก็คือคำว่า Nick and Bob ค่ะ ให้กริยามาคือคำว่า play นะคะ ข้อที่ห้านะคะ We dot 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 our car every Sunday. We นะคะ ที่แปลว่าพวกเขานะคะ เป็นประธานค่ะ พิจารณาคำนี้นะคะ กริยาคือคำว่า wash นะคะ แปลว่าล้างนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาประธานนะคะ อย่าลืมว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาถึงจะเติม s หรือ es นะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ กริยาไม่เติมนะคะ My brother dot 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 a bike to school. ประธานคือใครคะ ประธานก็คือ my brother นะคะ กริยาคือคำว่า ride นะคะ ที่แปลว่าขี่นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ บอกว่า they dot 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 their room on weekends. ประธานคือคำว่า they นั่นเองค่ะ กริยาคือคำว่า clean นะคะ ที่แปลว่าทำความสะอาด ข้อที่แปดนะคะ บอกว่า Peter and his sister dot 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 to work by bus. ประธานคือ Peter and his sister นะคะ ส่วนกริยาคือคำว่า go นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ บอกว่า Jim dot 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 T V after dinner. ประธานก็คือ Jim นะคะ พิจารณาตัวนี้นะคะ กริยาคือคำว่า watch นะคะ ที่แปลว่าดูนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ Sarah and her mother dot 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 swimming ประธานคือใครคะ ประธานก็คือ Sarah and her mother นะคะ กริยาคือคำว่า like นะคะ ที่แปลว่าชอบ ให้นักเรียนพิจารณาคำที่ครูขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ตัวที่ครูขีดเส้นใต้สีแดงก็คือตัวประธาน ให้นักเรียนแยกให้ออกว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เมื่อไหร่ กริยานะคะ ต้องเติม s หรือ es ให้เป็นไปตามกฎนะคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ กริยาไม่มีการเติมนะคะ เราใช้รูปที่โจทย์กำหนดให้มาได้เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบแปด นะคะ สำหรับเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ เป็นการใช้ do กับ does ในประโยคคำถามค่ะ เราจะแยกเหมือนเดิมนะคะ จะแยกเป็นประธานเอกพจน์และประธานพหูพจน์ค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ ว่าเขียนอย่างไร ประโยคคำถามนะคะ โครงสร้างแรกนะคะ จะใช้ do บวกกับประธานพหูพจน์ แล้วก็บวกกับกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น Do you eat breakfast every day? แปลว่าคุณทานข้าวเช้าทุกวันใช่ไหม จำให้ขึ้นใจนะคะนักเรียน ถ้าเป็นการใช้ do นะคะ เราจะใช้คู่กับประธานพหูพจน์ค่ะ และกริยานะคะ ต้องเป็นช่องหนึ่งเสมอสำหรับประโยคคำถามนะคะ มาดูการตอบค่ะ ถ้าถามว่าใช่ไหมแบบนี้นะคะ เราจะต้องตอบอย่างไรคะ ตอบเป็น yes และก็ no นะคะ มาดูรูปประโยคคำตอบนะคะ ถ้าใช่เราจะใช้โครงสร้างนี้นะคะ yes บวกกับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ แล้วก็ตามด้วย do ตัวอย่างนะคะ เช่น yes I do ก็จะแปลว่าใช่ ทำไมข้อนี้ถึงเป็น I คะ เพราะถาม you ต้องตอบ I นะคะ แต่ถ้าถาม they นักเรียนก็ตอบ they ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของการตอบว่าไม่ใช่นะคะ ก็คือการใช้ no นะคะ จะใช้ no นะคะ คู่กับประธานพหูพจน์ค่ะ แล้วก็ตามด้วย do not นะคะ ตัวอย่างค่ะ เช่น no I do not หรือ no I don't นะคะ จะมีความหมายว่าไม่ใช่ นักเรียนจะเขียน do not นะคะ ในรูปเต็มหรือรูปย่อก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องของการใช้ does นะคะ รูปประโยคคำถามนะคะ จะใช้ does นะคะ บวกกับประธานเอกพจน์นะคะ ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น Does she eat breakfast every day? เธอทานข้าวเช้าทุกวันใช่ไหม ตอบใช่ไหมแบบนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ yes กับ no นะคะ รูปประโยคคำตอบนะคะ โครงสร้างก็คือ yes บวกกับประธานเอกพจน์ แล้วก็ตามด้วย does ค่ะ เช่นนะคะ yes she does นะคะ ในกรณีที่ตอบว่าใช่ ต่อไปนะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็จะตอบว่า no บวกกับประธานเอกพจน์ค่ะ แล้วก็ตามด้วย does not นะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น no she does not หรือ no she doesn't นะคะ แปลว่าไม่ใช่ นักเรียนจะใช้รูปเต็มหรือรูปย่อก็ได้นะคะ เอาตามที่นักเรียนถนัดค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบแปด ค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ บอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เขียนเป็นประโยคคำถาม เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ยังจำโครงสร้างประโยคคำถามได้ไหมคะ โครงสร้างบอกว่าเราจะใช้ do กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง เราจะใช้ does นะคะ ตามด้วยประธานเอกพจน์นะคะ แล้วก็บวกกับกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันนะคะ ว่าเขียนอย่างไร ข้อที่สองนะคะ ให้เราพิจารณาก่อนนะคะ เขาให้คำว่า Mary มานะคะ Mary ก็คือ subject นะคะ เป็นตัวประธานนะคะ ครูจะใช้เป็นตัว S นะคะ ต่อไปนะคะคำว่า wants a new dress นะคะ wants ตัวนี้เป็น verb นะคะ ก็คือกริยา เขาให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคคำถามนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาจากประธานนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะคำว่า Mary นะคะ ว่าเราจะใช้ do หรือว่า does ดี ให้เราสังเกตที่ประธานนะคะ Mary ก็คือชื่อของคนที่เป็นผู้หญิงเพียงแค่หนึ่งคนนะคะ เราจะเลือกใช้อะไรดีคะ ระหว่าง do และก็ does เราเลือกใช้อะไรคะ ใช้ does นะคะ ทำตามโครงสร้างนะคะ does เสร็จแล้วตามด้วยประธาน ประธานในข้อนี้คืออะไรคะ Mary ค่ะ ชื่อคนเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ชื่อคนให้นักเรียนเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปกริยาช่องหนึ่งก็คือคำว่า want นะคะ อยู่ช่องหนึ่งอยู่แล้วนะคะ จากนั้นส่วนขยายก็คือ a new dress นะคะ ก็จะได้ประโยคที่บอกว่า Does Mary want a new dress? Mary ต้องการชุดกระโปรงใหม่ใช่ไหม นี่คือข้อที่สองนะคะ ส่วนข้อที่สามก็เช่นกันค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาจากประธานก่อนนะคะ ข้อนี้มี they นะคะ they เป็นประธานนะคะ พิจารณาคำนี้นะคะ ส่วน life นะคะ เป็นกริยานะคะ การที่นักเรียนจะทำเป็นประโยคคำถามนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่ประธานนะคะ และจะรู้ว่าจะใช้ do หรือ does ข้อที่สี่นะคะ You study English every day ประธานก็คือ you นะคะ พิจารณาตัวนี้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ Mister Joe work at the bakery ประธานคือใครคะ Mister Joe ให้นักเรียนพิจารณาคำที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ว่าเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ แล้วใช้ตามโครงสร้างนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถเขียนรูปประโยคคำถามได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเก้า ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านประโยคและตอบคำถามค่ะ นักเรียนดูจากโจทย์นะคะ ที่เขาให้มา เขาให้เป็นประโยคอะไรมาคะ เขาให้เป็นประโยคคำถามนะคะ โดยใช้ do does นะคะ และให้เราตอบเป็นอะไรคะ yes และก็ no นะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันก่อนนะคะ เผื่อนักเรียนบางคนจะจำไม่ได้ โครงสร้างประโยคนะคะ ถ้าตอบ yes แล้วประธานเป็นพหูพจน์นะคะ เราจะใช้ do นะคะ ถ้าตอบ no ประธานเป็นพหูพจน์ เราจะใช้ do not นะคะ ถ้าตอบ yes ประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้ does นะคะ ถ้าตอบ no ประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้ does not นะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่า Does your mother cook breakfast แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแม่ของคุณทำอาหารเช้าใช่ไหม นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยกำหนดคำตอบมาให้เราแล้วนะคะ ว่าจะให้ตอบ yes หรือว่า no นะคะ นักเรียนก็ทำวิธีการด้วยการหาประธานค่ะ ประธานในข้อที่สองก็คือคำว่า your mother นะคะ แม่ของคุณนะคะ แม่ของคุณเนี่ย แม่เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ แม่เป็นผู้หญิงนะคะ จัดอยู่ในหมวดของประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะมีแค่คนเดียวนะคะในนี้ เราจะใช้สรรพนามแทนนะคะ ก็คือใช้ she ใช้ he หรือว่าใช้ they นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผู้หญิงเราใช้อะไรคะ เราใช้ she นะคะ ต่อไปค่ะ มันตอบ no ใช่ไหมคะ แล้วโจทย์เขาใช้อะไรถามคะ โจทย์ใช้ does ถามแบบนี้นะคะ เราก็ต้องตอบเป็น does not นะคะ ก็จะได้ประโยคที่บอกว่า no she does not นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าโจทย์ใช้ do ถาม นักเรียนก็ต้องตอบ do หรือ do not นะคะ ถ้าโจทย์ใช้ does ถาม นักเรียนก็ต้องตอบ does หรือ does not นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สามบอกว่า does your teacher drive a car ประธานคือใครคะ ประธานก็คือ your teacher ครูของคุณ โจทย์ไม่ได้บอกว่าครูเนี่ยชื่อทอมหรือว่าชื่อลิซ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจะใช้คำตอบเป็น she หรือ he ก็ได้นะคะ จะแทนครูเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่า do your friends play volleyball ประธานก็คืออะไรคะ friends นะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยมีการเติม s แบบนี้ ประธานอยู่ในรูปอะไรคะ อยู่ในรูปพหูพจน์นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ Does your sister practice the piano ประธานก็คือ your sister นะคะ พี่สาวของคุณนะคะ นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยค่ะสำหรับหน้า แปดสิบเก้า ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ดูโครงสร้างประโยคตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นการใช้ do กับ does ในรูปของประโยคปฏิเสธค่ะ เราแบ่งโครงสร้างเป็นเหมือนเดิมนะคะ ประธานเอกพจน์และประธานพหูพจน์ค่ะ โครงสร้างแรกนะคะ เราจะใช้ประธานบวก do not แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ They do not eat fish นะคะ แปลว่าพวกเขาไม่กินปลานะคะ ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้ verb หนึ่งเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ โครงสร้างที่สองค่ะ เป็นการใช้ประธานเอกพจน์นะคะ บวกกับ does not นะคะ แล้วก็บวกกับกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น he does not play football แปลว่าอะไรคะ เขาไม่เล่นฟุตบอลนะคะ วิธีการเขียนรูปประโยคปฏิเสธนะคะ นักเรียนจะเขียนรูปเต็มเป็น do not หรือจะเขียนเป็น don't ก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกเขียนได้นะคะ อย่างประธานเอกพจน์เหมือนกันค่ะ จะใช้ does not หรือว่า doesn't ก็ได้นะคะ เขียนรูปเต็มหรือรูปย่อก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่นักเรียนถนัดค่ะ มาดูแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเก้า ค่ะ ให้นักเรียนนำคำกริยาที่กำหนดให้ เขียนเป็นประโยคปฏิเสธลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เรามาดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างคือประธานพหูพจน์บวก do not แล้วก็บวกกริยาช่องหนึ่ง ประธานเอกพจน์บวก does not แล้วก็บวกกริยาช่องหนึ่ง สเต็ปแรกนะคะ นักเรียนต้องหาประธานให้เจอค่ะ เราถึงจะรู้ว่าเราจะใช้ do not หรือว่า does not นั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะบอกว่า my mother works in the bank นะคะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ที่โจทย์ให้มาแม่ของฉันทำงานที่ธนาคารนะคะ ประธานคือใครคะ ประธานก็คือ my mother แม่ของฉัน กิริยาคือคำว่า work นะคะ ที่แปลว่าทำงาน ส่วนขยายก็คือ in the bank นะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ สังเกตที่ประธาน ประธานก็คือ my mother นะคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปเอกพจน์นะคะ เราจะใช้โครงสร้างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสเต็ปแรกค่ะ นักเรียนเขียนประธานเลยค่ะ ก็คือ my mother ต่อไปตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย does not ค่ะ หรือจะเป็น doesn't ก็ได้นะคะ ต่อไปกิริยาช่องที่หนึ่ง สังเกตไหมคะว่าคำกริยาเนี่ย เขาเติมอะไรมาให้นักเรียนคะ เขาเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำให้เป็นช่องหนึ่งก็คือตัดอะไรออกคะ ตัด s ออกนะคะ ก็จะได้คำว่า work นะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนขยายที่เหลือก็คือ in the bank ค่ะ ได้แล้วค่ะ ประโยคที่สมบูรณ์ก็บอกว่า my mother does not work in the bank แม่ของฉันไม่ได้ทำงานที่ธนาคาร มาดูข้อที่ สาม ค่ะ ข้อที่ สาม บอกว่า Jim and Pim like playing tennis ประธานคือใครคะ ประธานก็คือ Jim and Pim จากนั้นนักเรียนเลือกเลยค่ะว่าจะใช้ do not หรือว่า does not ค่ะ กริยาก็คือคำว่า like นะคะที่แปลว่าชอบ ข้อที่ สี่ นะคะบอกว่า Doctor sell bread นะคะ ประธานก็คือ doctor นะคะ sell ก็คือกริยาค่ะ ทำตามโครงสร้างได้เลยนะคะ มีแค่ สอง โครงสร้างค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะบอกว่า she washes the dish every day ประธานคือ she นะคะ กริยาก็คือ washes ค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามโครงสร้างเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ